สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนิดคอนนอตอีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่าง รัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ช่องนิดคอนนอตเป็นแนวทางเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ สิบหกทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รางวัลที่หนึ่ง สี่สองสี่หกศูนย์สาม แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะคะ สามเก้าค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ สิบหกทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อเลขบนเลขบนออก สี่สองสี่หกศูนย์สาม นะคะ เลขล่างออก สามเก้า ค่ะ ให้แนวทาง สามเก้า ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมา วันที่ สิบหกทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขบนออก สี่สองสี่หกศูนย์สาม ให้แนวทางเอ่อ ศูนย์สาม ล่างไปออกบนค่ะ ไปออกบนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ ที่ถูก เอ่อ ที่โชคดีถูกหวยงวด ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีโชค ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่นะคะ แนวทางงวดวันที่หนึ่งทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขบนนะคะ มีสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็บนสามตัวนะคะ มีหกสามศูนย์ หกสี่ศูนย์ หกห้าศูนย์ หกหกศูนย์ เน้นหกสามศูนย์ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มี หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งหนึ่ง หกสามหนึ่ง เน้นหกสามหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี สามหนึ่งสี่หนึ่งสามแปดสี่แปด หกสามหนึ่งหกสี่หนึ่งหกสามแปด หกสี่แปดค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวแล้วก็สองตัวอีกใบนะคะ มีสามเจ็ดสี่เจ็ดสามหกสี่หก หกสามเจ็ดหกสี่เจ็ด หกสามหกหกสี่หกค่ะ แล้วก็มีบน ก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะ มีห้าศูนย์หกศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าห้าค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีสองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เน้นสองหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าหก เน้นเก้าหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีสองห้าเจ็ดห้า เก้าห้าแปดห้า เน้น เก้าห้าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวย บนล่าง งวดวันที่หนึ่งทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนิดคอนน็อตด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ